ได้บาท พอดีครับ โอ้ของผู้ใดคนแม่งเอ้ย ผู้ตัวไหลมานี่ อ๋อมีดกับมี
ปูเอ้ยปูกินเด้อ ปูกินแล้วหลานกินเด้อ อ่า
แม่เสือสาว
ผมเพลงมาไหนมาต้องต้องใช้สุดๆอ่ะ
ไฟบ่เป็นตะเขา
ปอนด์ชนะตอนลาบเป็ดนาหมู่
ตัวไหนมาขามตัวไหนมาขาม
ไอ้หน้าหมอ
น้ำไม่
อะไรใกล้กู
โอ้โอ้โอ้จมน้ำจมน้ำโอ้โอ้ ไปแล้วตัวนึง
นี่ไง ตัวไหนโคตรเหรอโอ้
จับฟรีเลย ตามไปเอาตัวคน
มาจับเป็ดแมว
จับอยู่
เอาแค่ตัวตัวนึง
เอาตัวนึง เอาแบบ หาหกคนพอดี
เอาคนพอดี
ครับ
มื่อนั้นเด็กมาสี่บ่
มาสิ
พ่อกินมาหัน
เพราะ เมื่อกี่คนวะ
จักจักจักตัวฮะ
เมื่อตัวนึง
ตัวนึงบ่
แมนหันบ่หันบ่เนี่ย
กูคุ้มไหมงบไรกันไหน
ร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ
ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ
ครับ ผมมึงยังอะไรไหมล่ะ
จับงาน
ตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะ ไม่รู้เลย ตัวนี้จ้ะ ให้สองตัวเลยเด้
ครับผม
ครับ
มันเพื่อสีเด้อ
อันใส่กระสอบ โอ้กระสอบ
อย่างครับซุ้มนี่มันเก่ง
ตรงนี้
ไป อ่ะเย็ดเป็ด
จะเป็ดคุยเลย
เอา
เธอซื้อใส่ นั่นนั่นล้างก่อนดิ นะล้างก่อน ไปเลย ไปกินน้ำมัน
เรียกเป็ดมัน
รวยหรือจนให้ใจรัก โอ้ก็ต้อง ถ่ายรูปแบบ
ตะวันเรียกเป็ด
จะได้ ได้เป็ดแล้วถ่ายลงโซเชียล
ไม่ใช่แคมป์
โอ้กี่ดีเนาะโอ้โห
เคยตา
บ่ได้เลี้ยง เขาเจ้าเลี้ยง เพื่อน
ไป
ถูกไปแนว
go to อีกสามสิบนาที
สิบผักกันแนว
เสื้อหักเออขอน้ำพอดี ถึงรถไหมล่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ขับเร็วๆก็นี่กันหนาว จอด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 
เสียงเส้น
ซื้อผัก เฮ้ยเอาเลย
อันนั้นถุงสิบอันนั้นถุงห้า
ผมรถเลยเหรอ มีหลายบ้าง
มี
ก็ดี
มี
มาถามดิ
มีมีมี พี่ที่อันนี้
นี่มัน
ผมมองให้
เอาเอาเลย
เอาดีกว่า
เอาผักถามแบบนี้เลย
รอไปเลย
เอาความเปียกบอก
น้ำมะนาว
นี่
น้ำเอาสิ
ไม่หิวข้าวเอาห้าบาทบอก
เอายี่สิบบาท
นี่ก้อยของนางกิน
เออพักซี่
ครับพี่ รถเที่ยวครับ
ทางพี่ครับ
ผมบอกว่ามีแต่
ซีซี
บักแตงนี่
เอา เอาครับพี่
เอาไปอย่างอื่นใส่
สี
เป็นไง
อืมอืมอืม
เอาไม่ว่า
ทำทำนั่นแหละ
จำซ้ำนั่นแหละ กำไรก็นี่อยู่กัน
อืม
สี่สิบ ห้า หนึ่ง
หมดแป้งวะ
เพื่อได้กิน
หมดแป้งวะ หมดแป้งวะ
เอาตัว
แปดสิบ
เอาละเอาเลย
เก้าสิบหนึ่งร้อย
เอาเกินไป
ร้อยห้าร้อยสิบ ร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้า
หกไป
ร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบห้า
หกไป หกไป
ร้อยสี่สิบห้า
นี่ก็จะบอก
สามสิบสี่สิบ ห้าสิบ
ก็ห้าสิบไล่บาท
ร้อยห้าสิบค่ะ
เออพอดีครับ
ครับ ครับผม
กว่าจะได้กินอีกหรอ ว่าได้กินตอนไหน
ที่สอง
ที่สองครับพอดีเนาะ
อ่ะตีสองกลับพอดี
ที่สองเพิ่งปรุงเลย
ปึ้งปึ้งปึ้งปรุงแล้ว
สิได้กินอะไรได้มั้ย อีกกล้วยดอกเป็ดอีก เดี๋ยวได้อยู่ไป
ไม่ใช่ไปหมด
เออไปเอา
มันกินแม่งยัง
ตาตารถก่อน
แดงหมดแล้ว
บ่เบิดได้อยู่สบายเลย
แรงยัง
แสงเจ้าเว้นจ้า
แรงนี่เป็นว่าแสงสูง
อย่างมันไม่ได้ซื้อแสงโสม
แสงต้องเซล
โอ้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  เออเขาบอกพอดีอ่ะ เขาดอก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 
ถ้าเขา
ดอกเขาดอก เขาน้องโอ้ยโอ้
หมายถึงรถไหน
ตอนตอนมันนำไป
แสงก็รถ
เออ อายุ
โอ้โห ผมเลยขับรถไม่
ไป ไม่ไปเลยเนาะ
เอา เราเที่ยวฝนตก
ตกแม่งหนาวแล้ว เออกินอยู่ต่อทานบ่นี่
เอาแต่เพื่อนนะ
คุยคุยคุยตะวันคุยคุย
วันวัน
วันนี้เราตอนนี้
ตอนนั้นเลย
ลูกนายกครับลูกนายก มาลูกนายกต้องแยกออกมา
นักยา เรียกโอ้โห
ฮะ
โอ้โห
เบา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 
เฮ้ยมีสาหน่อยว่าโอ้เราเราว่ายอมแพ้นะครับ
เออ เอาอีกแล้วนี่
จับครับจับครับ
หมูจองอู
แม่งกล้วยหอด
เนี่ยมึงเบิ่งมันมานั่งเทิงเถียงเลย
ไปไฟมึงนี่
หอดแล้วนะครับนี่
มาไป
หอดเสียงตัว
ยัง
แม่งเถียงคนเถียงกันเลย
เถียงกันนะ
เออ
เออเฮีย
เออ เฮ้ยหามเลย
ไปไฟ
ใส่
ไปไฟมึงไง
มึงยังสีหวังไฟอยู่จีเนี่ย
นี่แผงโซลาร์เซลล์
นี่ไง
ไม่ก่อนไม่ก่อน ตอนวัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
กูว่าสิมี
ปอนปอนปอนครับ
โอ้ยคิมคิมคิมครับ
ขอกินเขาก่อนเลยก่อน
ซื้อผ้ากันไปใส่ไหน
โอ้โห
เราบอกปอบ
เขาบอก อยากกู้ทาเบิ้งเอา
แม่ง
เพราะว่า
เราบอกกับแม่
เพราะว่า เพราะว่าถูกเลย
เสียงที่เฮาซี่นั่นเด็
แม่น
เราทาน
เราทานพอง
โอ้โอ้โอ้
มากูอยาก
มึงตลกของมันค่ะ
เฮากันนะ เฮาเซ็กเฮา
เขากันไหนมา
ไม่เกือบเป็นห้อง
มึงมันหนาดิ
เจอเสียงแล้ว เดี๋ยวไปเลยจ้า จอนนี่จอนนี่ เออ
จอดเบรกเบรก
เออ
ลูกครับเลยแม่
เราไปบอกไปพุ่นเนาะ
ให้บอกไปลูก
ขันแล้วขัน กำลังได้ต่อไฟกำลังได้ลาบเป็ดมัน
ถ้าตอนจะต้อง
นี่มันจะมีมาทุกอย่างนะพัดลมเขาเจ้าแบบนี้มีมาทุกอย่างไม่ลูก บอกคุณครับเลยแม่
เอาไป เอาไปอยู่
ใส่เตาด้วย
นี่เตาพะไง
เอาไป
ใส่ นี่เนาะ
เอาไปนี่
แม่นี่ละมองดังนี่น้ำก็มีเสียบน้ำก็ได้นั่นน้ำสั่ง
ใส่เปิดใส่
สวัสดีครับ
เปิดใส่
ไม่หนาวมันอยากเจ้าเหรอเจ้าเฮ็ดยังมาหน่อย
เออ
ไม่ขึ้นบักสูงเลย
แค่หมาหย่องหย่อง
มันตกลงเลย
เจ้าหัวน้ำคนน้ำไหมพ่อแย่
จริงต้องมีไฟไหม
ห้างกูละ
แกมันแลนลงเฉียงเลยพอลงยังไง
เอาละครับท่านผู้ชม
จากวันนี้
นี่
เอ๊ะกินวันนี้เอ๊ะกินมีเมนูอย่าง
วันนี้ให้กินครับ
เมนูอย่างครับ
ลาบปูใส่ปลา
ฮะ ลาบปูใส่ปลา
ทางไหนวะ
ทั้งน้ำ
บ่ทาง
เสียเขาทำครับเสียเขาท
โอ้ครับ ผมยังไง ยังให้เอายังให้เอ้ย ยังมองเลยนะ
อืม
ปูเอ้ยปูกินเด้อ ปูกินแล้วร้านกินเด้อ อ่า อ่า ไม่ได้แม่ขึ้นนั่น
บอกบอกนี่แหละก็อยากไปแนวใดมันดี
พอดีอม
อืม
เอาจำแทนนะ
อือหือ
บ่ได้เลย มึงไม่เหียน้ำปากน้ำค้าง
เอ้ย
การลิ้นเหล่าขาวลิ้นซ้ำนี่ว่าแม่นแบบนี้เสียมือน่ะ
ฮ้อน เออขาวดีด้วย
ว่ามึงกระซินเนาะ
ก็มาซินน้ำกูด้วยดิ ช่วยบ่เป็ด ไอ้ว่าโคตรถูกอ่ะ สองตัวร้อยห้าสิบ ลาบเป็ดนำกันเด้อผู้สาว
ลาบลิเวอร์พูลครับลาบลิเวอร์พูล
ว่าได้เสียแมนยูมาอยู่มั้ย
นำเรา
บ่แม่นบักแบบพูดเหล่าใส่
เออเขาก็รู้ยัง
กูเลย เนาะเออคืออยู่
ไปดีจังมาสั่ง เฮ็ดดีเฮ็ดดีจ้ามาสั่งเฮ็ดดีเฮ็ดดีเสียงเสียงมันกระปุก
บ่
เฮ็ดดีเฮ็ดดีจังมาสั่งเฮ็ดดีเฮ็ดดี
น้ำมนต์นี่เป็นน้ำมนต์จากเทวดาศักดิ์สิทธิ์
กูบ่กิน
บ่เป็นหยัง
กินเองก็ได้ เอ้ย
กูไปกิน
บ่เป็นหยังบ่กินเลย
นี่เขาแก่เนี่ยกูบ่กิน
เป็นไง
เต้นกวนตีนบ่
เป่าแม่มันบ่ฮ้อน
ได้บ่เบา ฮะ ฮะ
เฮ้ยกินก็แล้ว
อะไร
อย่าให้
เมื่อทางน้ำมันใส่ลงล่างใส่
การซอย ซอยบ่เป็นกระเขา
เนาะ
เราเพียงปากวิธีการเนี่ยใส่มีขั้นตอนไหนนะ
ฮะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่หนึ่ง
กับขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่ เออ
เอาขี้ออกจากกัน คนมันมีเหี้ยแถวนี้ขั้นตอนวะ
เอาเขียวจะใส่ตัวคนไหม
เดียว
เออรถดับเลย เอาไปเขี่ยบอลถอดเลย ใจเย็นใจเย็น ไป หน้ามาคุณเท่ว่ะ
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ย อ๋อของผู้ใดคนแม่งเอ้ยผม ผมไปทั่วไหลมาหานี่ อ๋อมีดกับมีคนแม่งเอานี่ เอาไปทั่วไหลเอา โอ้ กูบ่เกี่ยวเด้อ มาเอาแล้วมาเอาแล้วไอ้เหี้ย กูบ่เกี่ยวเด้อ มาแม่เอาลุงเขาจะวิดาเหรอ ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว เอาคันเขาเจ้าบังคับกูสิบ่ได้เอารถ
ครับไหน
นี่เด็กอยู่วัดเขาเจ้าว่าอยู่วัด
เออ
ยากเย็นครับยากเย็น
ลาบเป็ดมันลำบาก
นะครับเมนูลาบเป็ดทำมันลำบากปะเนี่ยฮะซื้อกินซะ
แม่นเนาะ ไปมึงรักอย่างเขาจะมา ขอขอขอ
ขอครับขอขอใบครับขอใบ ใบบักมี่ก็ใบบักหูดครับผม
ขออะไรพูด ไปเอาไป
Let's go ครับ Let's go
เอา โอ้ย
ก็คอนเทนต์ยุงกัด
เออ
เออ เดี๋ยวไฟว่ะ
รถรถ กูกินแล้ว
โอ้ยเฮียหัก
หักขาเหรอ
ตามเนี่ยตามเนี่ย
เปรี้ยวนะเปรี้ยวนะเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงกินมะม่วง เยี่ยมจากขวาง
เออ
ขอเป็นประแดกให้
อย่าร่องอย่าร่องทำไมพวกเทพเอาอย่างกิน ขาอย่างเดียวขาแซ่บ
โอเคปันไหนจะมาต้องต้องใช้สุดๆอ่ะ สุดๆสุดๆด้วยเกียงการสั่นแต่เกือบเกือบ
เยอะ เฮ็ดเยอะเยอะ
นี่ ทำเกี่ยวหัวเนี่ยเกี่ยวหัวเนี่ย เนี่ยเกี่ยวหัวเนี่ย
เนี่ยครับการทอดนี่ครับเราจะลนนี่ก็โรย โรยนิดหน่อย
กูมันอยู่กูมันอยู่
แล้วก็คนอย่างนี้ครับ แล้วก็ร้อน
เออร้อนเอาอีกจังไหนแนว จังไหนดีบ้างนี่
จะไม่อะไรเบิดซองแล้ว
ชิมก่อน
จะบ้าหรือเปล่าเบิดซองแล้ว
เอากลับหัวว่าบ่กลับหัว
ยัง น้ำมันอ่ะ เท่ากับก่อน
ไปกันไปดิ บ่แม่นว่าสิมาอยู่ตรงนี้
ที่ไปที่ไป
ใหญ่แล้ว
เออยกที่ละ
ใช้ ใช้ ซื้อกินของวัวครับ
เออนี่ยกเองเออสู้ เออ
ที่ขอบดีสู
บอกแม่ที่แม่
ต้มเป็ดกาบกาบ ลาบเป็ดขี้เหล้าอ่ำเป็ดทำเสร็จแล้วไม่ได้กิน ผักแก้มแม่ใหญ่สี
เอาเส้นนังเส้นนังเป็นเส้นนัง
นี่
น้ำแดงน้ำแดงอ่ะน้ำแดงมาแน่น้ำแดง
พอแล้วพอแล้วตอนน้ำแดงพอแล้ว
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้เลิกดีกูอีก
โอ้ยเฮียเบิ่ล่ะ
นะโอ้คนแม่ง
บ้านมึงเต้นดิ กูไอ้มึงเต้น เต้น
เดี๋ยวแล้วยังเต้นยังเพิ่งเต้นนงก่อนยังเต้นนงก่อนยังเต้นมันสิเฮีย
ใช่ครับทั้งลุงทั้งเต้น
ถ้ากูไปฟังกอยางก่อนละมึงนี่กูอยากไปฟังกอยางอีก
วางยาวเชีย
กักอยู่เซนอ่ะ
วางยาวเสกับมี กูอยากไปเต้นกวางสันมีวะ
สันพ่อมึงติ
เอาโคตรแม่ง เอา มึงว่ากวางสันเออมึงว่ากวางยาวกูไปเต้นกวางสัน
ใส่คอนเวิร์ตของอเมริกาของนำเข้ามาทางนั้น
อีซ้ ครับครับครับ ไปนี่เลยไปนี่เลย
เรียนจบจากนอกและต้องที่เก
ครับครับครับ ครับครับ
ไม่รอละไม่รวยพอให้มาแค่นี้ก็เต็มดี
จากวัดได้
และก็ได้ตังค์น้อยเงินจากมือใช้สอยสอยและจะให้ทำไง และไม่พอที่โอนมาเข้าต้องขออภัย
เก็บเพลงเลย
ตามเหรอ
เออ
ตะวันฉายอ่ะ
งกงกเก่ง ยื้อซื้อซื้อมันจะตก ยื้อซื้อมันจะตก
เมาเหล้าเลยไม่ได้ถ่ายต่อพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อ